เตือนภัยระวังมิจฉาชีพอ้างเป็นสรรพากรหลอกยื่นภาษีประจำปี กรมสรรพากรไม่มีนโยบายติดต่อประชาชนทางโทรศัพท์หรือส่ง SMS ให้ยื่นภาษีหรือคืนเงินภาษีเตือนหลบภัย ระวังมิจฉาชีพอ้างเป็นสรรพากรหลอกยื่นภาษีประจำปี ขณะนี้เป็นช่วงเวลาการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับปีภาษี 2565 ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคม 2566 ซึ่งประชาชนสามารถทำการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ www.rd.go.th ได้ สำหรับผู้ที่ได้รับจดหมายแจ้งเตือน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้กับเจ้าหน้าที่สรรพากรได้ตามเบอร์โทรศัพท์ในหนังสือแจ้งเตือนดังกล่าว หรือสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับภาษีเงินได้ที่สายด่วนกรมสรรพากรโทร 1161 อย่างไรก็ตามขอเตือนให้ผู้เสียภาษีระมัดระวังกลกวน จากมิจฉาชีพด้วย ซึ่งในปีที่แล้วพบว่ามีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรโทรศัพท์หลอกลวงผู้เสียภาษีในกรณีต่างๆ เช่น อ้างว่าจะคืนภาษีให้ อ้างว่า เป็นหนี้ภาษีอากร ค้างกรมสรรพากร หรือในเรื่องต่างๆ โดยมีเงื่อนไขให้กดลิงก์ปลอมเข้าตาม ที่ส่งให้ทางแอปพลิเคชัน LINE หรือให้แจ้งรหัส OTP 6 หลัก โดยอ้างว่าจะดำเนินการให้ ซึ่งทางกรมสรรพากรได้แจ้งเตือนให้ผู้เสียภาษีและประชาชนทราบว่ากรม สรรพากรไม่มีการใช้แอปพลิเคชัน LINE ในการติดต่อเพื่อให้ผู้เสียหายเสียภาษีและประชาชนทำธุรกรรมด้านภาษีในทุกกรณี ทั้งการคืนภาษีหรือการตรวจสอบติดตาม หนี้ภาษีอากรค้าง ตำรวจป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ให้คำแนะนำดังนี้ 1. กรมสรรพากรไม่มีนโยบายติดต่อประชาชนทางโทรศัพท์หรือส่ง SMS หากมีการติดต่อให้ขอรายละเอียดไว้และติดต่อสำนักงานกรมสรรพากรด้วยตนเอง 2. ตั้งสติตรวจสอบให้ดีว่าเป็นกรมสรรพากรหรือเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร โดยโทร 1161 เพื่อตรวจสอบ 3. ไม่กดลิงก์หรือติดตั้งโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ผู้อื่นส่งมาให้โดยเด็ดขาด หากต้องการใช้งานให้ติดตั้งผ่าน App Store หรือ Play Store เท่านั้น 4. ไม่ติดตั้งโปรแกรมจากแหล่งที่ ไม่น่าเชื่อถือ ไม่กดโฆษณาหรือหน้าต่างป๊อปอัพ ปลอมบนเว็บไซต์ที่เขาเยี่ยมชม เพราะเลี่ยงต่อการฝังหรือติดตั้งมัลแวร์จากมิจฉาชีพโดยไม่รู้ตัว 5. ไม่กดลิงก์ที่ส่งต่อกันมา จากสื่อสังคมออนไลน์และให้ตรวจสอบทุกครั้งก่อนที่จะติดตั้ง 6. ไม่โอนเงินหรือทำธุรกรรมใดๆผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านลิงก์หรือ QR Code โดยเฉพาะอย่างยิ่งบัญชีธนาคาร ที่ใช้ชื่อของบุคคลธรรมดา 7. ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินลงในลิงก์หรือแอปพลิเคชัน ที่เข้ามาในลักษณะดังกล่าวโดยเด็ดขาด จึงขอย้ำเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างเป็นเจ้าที่กรมสรรพากร โทรหาส่ง SMS แจ้งให้ประชาชนยื่นแบบ หรือให้ชำระภาษีประจำปี เพราะอาจทำให้ท่านได้รับความเสียหายต้องสูญเสียทรัพย์สินได้